มื้อคืนนี้สูเป็นจั่งใดวะ กูนำบ้านบักยกมา สูแล่นหนีกูเฮ็ดหยัง
แล่นหนีจั่งใด กูยังแล่นนำหลังมึงอยู่ มึงน่ะบ่เห็นกูเอง มึงย้านตายน่ะ แต่บักนี่ตั๊วแล่นหนี แต่เขายังบ่ทันมีเรื่องกัน แต่มันย้านคัก
มึงอย่าว่าเถาะ กูแล่นไปซื้อลูกชิ้นกับบักเฟิร์สน่ะ สุเมธเต้นสูล่ะ ที่แล่นเข้าไปห้องน้ำกูเห็นน่ะ
แม่น กูก็แล่นไปนำบักว่านล่ะ
ยก คืนกูโทรหามึงนี่ มึงไปตายไสมา โอ้ บักควยนี่แหม
ว้าย กูสิไปรู้จั่งติ โทรศัพท์กูชาร์จไว้บ้านน่ะ มึงอันน่ะไปอยู่ไสมา บักควย เมื่อคืนเขาตีกันอยู่หน้าฮ้านน่ะ มึงจักไปอยู่โลกใดบุ บักควย
คืนกูอยู่นำบักเธอสองคน เขานำมากูเอาอยู่ มื้อนี้เราสิไปเอาคืน ไปกูบ่
ไอ้ กูกล้าไปแล้วบักเทิงสิไปบ่ส่ำนั่นล่ะ
ได้ภาษาครับเนี่ย เมื่อคืนกูก็ไปนั่งกับบักบ้ามาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงไปเข้าน้ำก่อน
ได้ บักควยเอ้ย กูไปกับบักบ้านก็ได้ว่า บักกระจอก ไป กูสิพาไปมื้อนี้ละ ลุก ไป ไปมื้อนี้ละ
เฮ้ย บอกแล้ว
เฮ้ย มึงสิไปตัดอ้อยจั่งติบักปอมนี่แหม อู้ บ่ได้เรื่อง มึงต้องไปแล่นนำก้นกูไปเอา ไป
เฮ้ย ตำรวจมาแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาป้อมเลย
มันจับมันใส่เขาแล้ว ไปมากกว่า เฮ้ย บักนี่มันตายแล้ววะ ยังบ่เห็นหยังมาอยู่ ไป บอกมานี่ กูเห็นบักนี่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ใส่บักนี่มึงน่ะ นี่แหละ ไป
โดด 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 โดด
หามึงพอแท้แล้วดิเงียนเกิน เฮ้ยเฮ้ยอย่าปากอย่าปาก
เฮ้ย
มึงควยเอ้ยมึงตายแท้แล้วมึงตาย เฮ้ยกูสิแล่น้ำกลมันยังวะลี่ดีกว่า ใช่แล้ววะนี่ก็เลยเว้ย
หายไปใช้ไปเลยโอ้ยแผนกูสำเร็จ โง่มันหายหมดแล้ว